สำหรับท่อนพันธุ์หญ้าที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ ชุดนี้เป็น หญ้าเนเปียร์แคระนะครับ จะทำการจัดส่งไปที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็จังหวัดศรีสะเกษ สำหรับการตัดท่อนพันธุ์หญ้าของทางสวนนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่า ทำไมต้องถ่ายรูปท่อนพันธุ์นะครับ แล้วก็ทำเป็นคลิปลง คือ โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่า ผมไม่อยากนำรูปสวยๆ ที่ เรามีอยู่แค่รูปสองรูปหรือว่าไม่กี่รูปนะครับ ลงซ้ำๆในเพจ หรือว่าเอามาลงในช่อง YouTube ผมอยากจะนำเสนอว่าเวลาเราจะส่งท่อนพันธุ์แต่ละรอบนะครับ บางครั้งลักษณะของท่อนพันธุ์ในช่วงแต่ละฤดู เช่นฤดูฝน ฤดูแล้งนะครับ หรือฤดูหนาวนะครับ ลักษณะของท่อนพันธุ์มันจะมีความแตกต่างกันบ้างนะครับ ซึ่งผมก็อยากนำเสนอในมุมที่ว่าเรา ตัดแบบไหน ลักษณะที่ส่งเป็นแบบไหนให้เพื่อนๆได้ชม แล้วก็ได้ตัดสินใจนะครับในการสั่งซื้อ โดยตัวเอง คือ ถ้าลงแต่ในเพจนึกออกไหมครับ ผมก็จะลงแต่รูปสวยๆ ลงซ้ำๆ ผมมองว่า มัน ถ้าผมลงแบบนั้นผมก็ลงได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเวลาลูกค้าได้รับของ มัน มันอาจจะไม่เหมือนในรูปถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมเลยเลือกวิธีการที่จะนำเสนอในการถ่ายเป็นคลิป ในการจัดส่งแต่ละครั้งนะครับ